ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สามถึงแปด ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate แปดลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ กิจกรรมปีใหม่มาแล้ว ร้าน Aria Shop มีกิจกรรมแจกโยรุสามเล่มรายละเอียดดูในแฟนเพจได้เลย และมีบริการรับกด game pass และผล map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้มีบริการรับกดเพชร All Star กดตัวละคร map Bed Wars rate เก้าลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงอัปเดตล่าสุดกันนะครับ ก็คืออัปเดต patch ของคริสต์มาสนะครับ พี่จะเรียกเป็นอัปเดตคริสต์มาสแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาแจกโค้ดก่อนนะครับ ก็คือโค้ดนี้นะครับนี่นะครับนี่อันนี้พี่ใส่ไปแล้วนะครับ เราจะได้เป็น shard ของคริสต์มาสสิบอันนะครับ แล้วก็ได้เป็น buff เงินนะครับอ่ะ buff เงินตัวนี้นะครับเอ้ย buff เงินตัวนี้สินี่นะครับสามอันถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ buff เงินสามอัน buff damage สามอันนะครับอ่ะประมาณนี้น่าจะได้ประมาณนี้แล้วก็เหมือนจะได้ผลไม้ด้วยนะครับถ้าอันนี้พี่ไม่ชัวร์นะครับ ก็ใครที่รู้รายละเอียดว่าได้อะไรบ้างเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าตอนพี่ใส่เนี่ยพี่ไม่ดูนะครับแต่ว่าได้ buff เงินกับ buff ต่าง buff damage แน่นอนนะครับโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับอ่าใน patch นี้เนี่ยจะมีเรื่อง passive ใหม่เข้ามา แล้วก็เรื่องแบบ level cap นะครับ ตอนนี้เพิ่ม level cap ก็คือ max level เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับอ่ะถามว่า สองร้อยยี่สิบห้า ต่างจาก สองร้อยสิบ มากไหม พี่ต้องบอกว่ามากโขนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ดูนะอันนี้นะครับ อันนี้คือ สองร้อยสิบ นะครับ แต่พอมาที่ สองร้อยยี่สิบห้า ปุ๊บ ขึ้น สิบสี่ ทีแล้วนะครับอ่ะถามว่าทำไมถึงเยอะนะครับ มันก็คือเป็นเหมือนเพิ่ม damage หลังๆ แล้วเพิ่มหลักทีนะครับ หลังเวลร้อยเอ่อสองร้อยสิบเนี่ยเกินเอ่อเวลาอัพเวลนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นหลักทีแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ก็คือบวก luck สามนะครับบวก เอ็กซ์ พี เอ่อคูณ เอ็กซ์ พี สามนะครับบวก luck บวกสามเออผมพี่พูดอะไรเนี่ย luck บวกสามนะครับ เอ็กซ์ พี คูณสามแล้วก็เงินคูณสองนะครับ อีกนิดนึงน่าจะเอาแบบเงินคูณสามไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็จะมีเรื่องเจ้า quest นะครับ quest อันนี้นะครับอ่ะคริสต์มาสอะไรนะครับอ่ะวิธีได้รับนะครับก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่กดเข้ามาตรงเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับแล้วมีถ้าถ้ายังใครยังไม่ได้เข้ามาเคลมเนี่ยมันจะมีคำว่าเคลมตรงนี้ให้เรากดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เข้ามากดเคลมได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ขี่ให้นะครับ เป็นเจ้าอันนี้นะครับนี่วิธีได้วิธีการเอามาเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเข้ามาที่ที่ขี่นะครับ แล้วก็กดเคลมตรงนี้นะครับ จะเหมือนซื้อแบบนี้แต่ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเคลมนะครับ ของฟรีนะครับของฟรีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่เรื่อง passive ที่มาใหม่นะครับ เป็น passive ลับนะครับ โอกาสได้น่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง หรือเปล่านะครับ โอเคก็ passive ที่ชื่อว่า God นะครับ อ่ะ นี่เลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ยากกว่า S แล้วก็ได้ยากกว่าพวก Ghostly Solid Go นะครับ อ่า พี่ก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อขนาดตัว ขนาดตัวหลักของพี่เนี่ยยังไม่เคยสุ่มได้ passive ลุงเลยนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวบอกก่อน อันนี้คือพี่ไปได้มาจากเอ่อ mythic ที่มันติดเป็น shiny มานะครับ พี่ก็เลย Mythic ไม่ใช่ mythic ที่ติด mythic ธรรมดาอ่าแล้วก็ไป craft เป็น mythic shiny นะครับโอเคโทษทีลิ้นพันนะครับ โอเคนะครับ passive God ทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังนะครับ อย่างแรกนะครับ speed คูณสองนะครับอ่ะ แล้วก็ damage เนี่ยคูณ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับก็คือเพิ่มไปอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Attack Speed เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับโอเคหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า แหละ แล้วก็ขนาดเพิ่มตัวเพิ่มนิดนึงนะครับหนึ่งคูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เป็น passive ที่เหมือนเจ้า Sorcerer นะครับเป็นการลดการจำนวนการโจมตีของ unit เรานะครับทำให้ skill เร็วขึ้นลดไป สาม ครั้งนะครับโอเค passive God เป็น passive ที่พี่ว่าพี่มองว่าดีที่สุดนะครับถามว่าทำไมถึงดีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเดินเร็ววิ่งเร็วตีไวนะครับเดินเร็ววิ่งเร็วก็มันก็ อย่างเดียวกันนะครับ วิ่งเร็วตีไวตีแรงนะครับโอเคแล้วก็แถมยัง skill เร็วนะครับโอเค skill รัวนะครับตรงนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ เจ้าเยติเนี่ยเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับ damage จะคูณสองนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่คนจะใช้นะครับ แต่พี่มองว่า God เนี่ยคือ the best passive แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ ดี พี ซี เยอะๆมากกว่า passive God เนี่ยก็แนะนำนะครับเป็นเยติแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องโดยรวมเนี่ย God ดีที่สุดนะครับ ก็คือเป็น passive ลับนะครับ มันก็เลยดีนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ก็คือ some balance change นะครับ ก็คือปรับปรับอะไรไม่รู้นะครับเขาไม่ได้บอกละเอียดตรงนี้นะครับพูดมาแค่นี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีกล่อง กล่องของขวัญ drop ตามด่านนะครับ ก็จะเหมือนเจ้า เอ่อ เหมือนเจ้า Meteor นะครับ แต่ว่ามันจะมีจับเวลาให้เราไปตีนะครับเอ่อในกล่องธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ ในกล่องพิเศษจะอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ กล่องที่เราจะสามารถ ตีได้เนี่ยเราต้องรอเวลานะครับพอรอเวลาปุ๊บกล่องของขวัญเนี่ยจะมีเลือดให้เราตีนะครับ มันจะแบบเหมือน Meteor แต่ว่า เหมือนเรารอลง raid นะครับ แต่เป็นแบบเป็น unit ที่เกิดรอแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นกล่องของขวัญ ตอนพี่เข้ามาพี่จำไม่ได้ว่ามันอยู่โลกไหนต้องขออภัยด้วยนะครับก็น่าจะอยู่แถวๆโลกในเซิร์ฟพี่นี่แหละพี่จำไม่ได้แล้วว่าอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ เวลาเราเข้าเซิร์ฟหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะเกิดหนึ่งกล่องเลยนะครับอ่ะประมาณนี้เราก็ต้องรอเวลาในการเปิดกล่องนะครับ สามารถใช้ Robux Skip ได้นะครับ ใครที่แบบรวยนะครับ ก็จัดการกันได้เลยนะครับโอเค แล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับที่พี่แนะนำใน patch นี้เนี่ย นี่นะครับ เรื่องการอัพเลเวลนะครับณตอนนี้มี quest ไม่ใช่ quest event เอ็กซ์ พี คูณสามตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าใครที่มีแบบ base damage เยอะนะครับ ก็แนะนำไม่ใช่ base damage เยอะเงินนะครับในการถ้าใครฟาร์มเงินง่ายอ่ะพูดนี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครฟาร์มเงินง่ายเนี่ยก็แนะนำให้ทำการฟาร์มเงินแล้วก็ดันเวลแล้วก็ยัดตู้นะครับ เพราะว่า อ่า patch นี้เนี่ยมันปลด max level มาแล้วนะครับ ก็คือเกิน สองร้อยสิบ ได้แล้วนะครับอ่ะตรงนี้เวลาเราดัน สองร้อย สองร้อยสิบเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ ง่ายกว่าปกติ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมี เอ็กซ์ พี Quest เอ็กซ์ พี มานะครับโอเคมันเลยง่ายกว่าปกติเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เสริมเสริมอีกนิดนึงนะครับเรื่องการยัดตู้นะครับวิธียัดตู้ยังไงให้คุ้มนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นเจ้าตัวละครที่เราต้องการจะยัดตู้นะครับก็คือแบบแนะนำเลยพวกตัวที่มีเวลเยอะๆนะครับเยอะสุดในทีมเรานะครับเอาไปยัดตู้นะครับไม่ต้องรอแบกนะ นี่พี่ก็ต้องรอออกตู้นะครับอีกสามชั่วโมง เกือบสี่ชั่วโมงนะครับประมาณสี่ชั่วโมงครับพี่ก็จะเอาเจ้า พับชนี่ในโลกล่าสุดเนี่ย ไปนะครับยัดตู้ตัวนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ได้เป็นเจ้า passive สมองสามก็แนะนำให้ยัดเวลตัวนั้นรัวๆนะครับแล้วค่อยยัดตู้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาบ่นมาสรุปอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะครับใครที่สงสัยแล้วก็อยากให้พี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการลง rate นะครับถ้ายังไงพี่จะมาทำคลิปเรื่อง damage ดี พี ซี ใน patch นี้กันให้นะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ